ตอนนี้นะครับต้นองุ่นบราซิลที่บ้านของผมเนี่ยก็ออกลูกแล้วก็ออกดอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ จากที่ที่ผมหาข้อมูลมานะครับเขาบอกว่าต้นองุ่นบราซิลเนี่ยเขาจะออกดอกเป็นช่อนะครับ แล้วผลที่ออกมาก็จะเป็นสีเขียวพอแก่ออกมาก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วเขาบอกว่าในนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านมะเร็งได้ด้วยนะครับ และเขาเนี่ยยังนิยมเอาไปทำไวน์กันด้วยนะครับ ต้นองุ่นบราซิลต้นนี้นะครับ อยู่กับผมมาประมาณสี่ห้าปีแล้วนะเพิ่งจะมาออกลูกนะครับ ซึ่งในแต่ละปีที่เขาอยู่กับผมมานะผมจะสังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยจะลอกอ่าเปลือกของเขาออกมาทุกปีเลยนะครับ แต่ละปีนะเขาจะลอกออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมาอีกนะครับเขาบอกว่ามันจะคล้ายๆกับตะขบนะครับ หรือเรียกว่าตะขบบราซิลแล้วก็ได้นะครับ แต่ไม่เข้าใจทำไมเขาเรียกองุ่น ทุกคนมาดูผลเขาดีกว่านะนี่มีลูกใหญ่ๆตรงนี้เลยครับทุกคนนะนี่ สีเขียวๆเนี่ยครับ ว้าเสียดายอย่างเลยครับ ยังไม่แก่เลย ทุกคนเห็นไหมครับ ลูกเขาเนี่ยเหมือนตะขบมากเลยนะครับสองลูกนี้ยังไม่แก่เลยอ่ะเสียดาย ตรงนู้นนะมีลูกเล็กๆอีกสองลูกนะครับ ตอนนี้มีองุ่นอยู่สี่ลูกนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับ อุ้ยอุ้ยอย่างนี้ดีกว่าอุ้ยทุกคนครับ ดูลูกนี้สิครับเขาสุกแล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะขอ หยิบเอามากินดูครับ อ่ะอุ้ยมีดอกมีดอกอีกสามลูกแล้วเอ้ยสามดอกครับ นี่อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับไม่ต้องล้างหรอกเช็ดเอาครับเพราะไม่มีสารพิษ หืม หืม เม็ดใหญ่มาก โหไม่เม็ดใหญ่อ่ะขอ ขอกินเนื้ออีก แปลก มัน เปรี้ยวๆอ่ะแถมมีเม็ดใหญ่มากเลยครับผมว่านะครับเนื้อใกล้ๆเม็ดเขาเนี่ยจะมีความนุ่มๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยทิ้งไว้เขาทิ้งเขาไว้จนสุกแล้วหรือยังนะแต่ ก็ เฉยๆครับทุกคนนะสำหรับผมนะครับ มันจะมีความหอมแล้วก็เปรี้ยวๆครับไม่ค่อยมีความหวานเลยครับแล้วเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเอาไปทำวิสกี้ไวน์กันด้วยนะครับทุกคนครับ ไม่แปลกใจมันเปรี้ยวขนาดนี้เขาเลยเอาไปทำไวน์ อืม หรือว่ามันยังไม่งอมมาทุกคนครับไม่เป็นไรครับโอกาสจะมีอีกสี่ลูกครับหรืออาจจะมากกว่านี้เพราะตอนนี้ดอก เยอะมากแล้วครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเอาเมล็ดไปเพาะกันนะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าเพาะจากเมล็ดเนี่ยใช้เวลาประมาณห้าปีนะครับทุกคนครับนานมากเลยดอกเขาเนี่ยสวยมากเลยครับเดี๋ยวทุกคนมาดูดอกนะครับ นี่นะครับดอกของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวสวยแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับ นี่ โอ้ทุกคนครับดูดอกตรงนี้สิครับกิ่งเนี้ยดอกเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังนะถ้าเขาเนี่ยออกลูกเยอะเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนึงครับแต่วันนี้ตื่นเต้นนะ มีลูกให้กินด้วยครับทุกคนนะครับเอาไว้เจอกันวันหลังนะครับ